สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่ใน แมพถนนเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาดูกันว่าในหนึ่งวันเราทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เริ่มจากสี่โมงเย็นนะคะทุกคน ก็คือเวลาเร็วมากเลย เราก็เลยเริ่มที่สี่โมงเย็น ไปค่ะทุกคน เราก็ มานอนนะคะ แล้วก็จะตื่นไปอาบน้ำกันค่ะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะทุกคน ก็คือเราเพิ่งจะได้นอนได้พักผ่อนนะคะ เราไปอาบน้ำกันค่ะ อาบน้ำกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตัวกันค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ทุกคนทำไมประตูมันเปิดไม่ได้ กลับไปแต่งตัวกันค่ะทุกคน วันนี้ว่าจะออกไปหาอะไรกินในเมืองหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกัน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นลุคของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะคะ คือถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นมาก็จะคิดว่าเออทำไมสีผมไม่เท่ากันก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วไปเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ก็คือฟ้ามืดพอดี เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน แล้วพอ ไปหาอะไรทานเสร็จก็ต้องมาอาบน้ำเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุควันนี้แบบเต็มๆแบบสุดๆนะคะ จะไปสภาพนี้เลยเนาะ แล้วก็จะไปขี่รถไปกันค่ะทุกคน รถที่จะเลือกไปในวันนี้แน่นอนค่ะ จักรยาน คือที่จริงนะคะว่าจะแบบ ไปรถที่อื่นแล้วแต่ว่าก็จะขี่จักรยานไปเพราะว่าแบบจะได้เผาผลาญไขมันนะคะ ก็จะได้แบบกินอย่างอื่นแบบไม่รู้สึกผิดแล้วก็ขี่จักรยานไปกันค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามีคนไหมเพราะว่าแบบ ก็เริ่มดึกแล้วอะเนาะ อืม แต่ยังไงก็ต้องมีนะคะ ไปค่ะเข้าเมืองกัน แล้วก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะไปหาอะไรกินที่ไหนเนี่ย ก็คือดึกมากตอนนี้ เปิดไฟก่อนนะคะ โอ้โห ล้ำสุดๆเลย จักรยานที่แบบ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทนได้นะคะ ทุกคนมาเจอร้านขายอะไรแบบเนี้ย โอ้ ไม่เป็นไรทุกคน เราบอกว่าจะกินข้าวใช่ไหม ก็ต้องไปหาข้าวกิน ซึ่งเราจะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ มาเจอร้านก็คือมาเจอแบบร้าน อันนี้คือร้านอะไรอะ เราก็ไม่รู้นะ แต่เรายังหาร้านอะไรไม่กินไม่เจอเลย เราจะกินอันนี้ก่อนนะ นี่ไปกันค่ะ อือหือ มันเป็นร้านจุยสมูทตี้อะไรสักอย่างแล้วไอ้คนนี้ใครอะทุกคน ไปกันค่ะ มาเราจะมาซื้อกับพี่คนนี้นะคะ พี่คะ สวัสดีค่ะ เอาวันไหนดี เอาน้ำปั่นนะทุกคน เราไม่รู้อะ เออ เอาไปกินช่ำๆ เดี๋ยวกินก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะหาซื้อข้าวกินแต่คิดว่าแบบกินอะไรพวกนี้ก็น่าจะประทังชีวิตอยู่ได้แล้ว เพราะว่ายังไงเราก็ต้องรอดค่ะวันนี้ ไปค่ะ คือเดี๋ยวเราว่าจะเดินดูก่อนนะว่ามันมีอะไรไหม อันนี้มันคือร้านอะไรอะ ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนว่าจะไม่มีร้านกับข้าวอะไรขายเลยเนาะ เดี๋ยวฉันจะตัดไปตอนที่ฉันเจอแล้วกันนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสุดท้ายจบยังไง สุดท้ายก็จบที่ต้องมาทำกินเองค่ะ ว่าจะไปหากินข้างนอกแบบไม่ต้องเหนื่อย แต่นี่ค่ะวัตถุดิบมาแล้วจะไม่ทำไม่ได้ค่ะ มาทำกันค่ะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะ นี่ ก็คือมีของอยู่ เดี๋ยวไปหาทำกัน นี่ค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวไปเลยจบๆ คือตั้งใจออกไปข้างนอกบ้านตั้งนานสุดท้ายก็ต้องกินแบบนี้ค่ะทุกคน แบบน้อยมากทุกคน เดี๋ยวก็ต้องไปอาบน้ำเข้านอนกันอีกละสิ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ทนได้ค่ะ หลังจากกินเสร็จแล้วเราจะมาหาอะไรกินกัน ก็จะใช้เป็นเครื่องทำชากาแฟอันนี้เลยนะ ไปทำกันค่ะ เราจะเลือกเป็นฮอตช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าแบบต้องแบบมีอะไรแบบเข้มๆหน่อย อือหือ อร่อยมากค่ะทุกคน ไปอาบน้ำอีกรอบค่ะ ออกไปได้แป๊บเดียวเหงื่อฉ่ำ ไม่เป็นไรค่ะสู้ มาค่ะทุกคน ก็ตัดมาถึงตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมง ชุดวันนี้ก็เป็นหนังปลาทูเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ ลงไปข้างล่างอีกแล้ว อ้าว ประตูอยู่ทางไหนคะเนี่ย ประตูอยู่ทางนี้ค่ะทุกคน ไปกันค่ะ วันนี้ว่าจะไปเดินหาดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงไหม ไปค่ะทุกคน คือทำไมต้องมาใส่รองเท้าแบบนี้ เพราะว่าแบบมันจะเดินหาดอะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ นี่ค่ะรองเท้าเดินหาดวันนี้ไปคนเดียวอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมาเอารถกันนะคะ นี่นะคะ อะไรอ่ะ เราเขาบอกว่ารออะไรสักอย่างนะคะ ไม่เป็นไรเดินไปก็ได้ อุ๊ย ทุกคนน่ารักมากอันเนี้ย อุ๊ย ทุกคนดูดิ แต่มันเป็นคันของเด็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรขี่ไปเถอะ ไปนะคะ อันนี้จะเป็นชายหาดชายทะเลแบบเดินสับๆนะคะ ก็คือคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ แค่จะมาทำแบบชีวิตประจำวันให้ดูเฉยๆว่า เนี่ยในนี้เราทำอะไรบ้างนะคะ นี่ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาไปเดินหานะคะ ก่อนจะไปเดินหาทุกคนเห็นร้านตรงนู้นไหมที่เราพาไปเมื่อวานอะ เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูว่ามันน่ารักขนาดไหนนะคะ คือแบบถนนเบอร์รี่นี้ก็จะแบบมีทะเลนะคะ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีร้าน Sunset Clothing นะคะทุกคน เราจะไปใช้บริการกัน ทุกคนคือเขามีตั้งแต่ชุดว่ายน้ำชุดอะไรหมดนะคะ คือต้องช็อปแล้วค่ะ รอไม่ไหวอยากเล่นน้ำจนใจจะขาดแล้ว ไปกันค่ะทุกคน ทุกคนเราได้แว่นกันแดดมาอันนึง เดี๋ยวไปช็อปชุดต่อ เพราะว่าไม่ได้เอาชุดลงมาจากอพาร์ตเมนต์ โหทุกคน นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินชายหาดกัน ทุกคนดูชุดสิ น่ารักมากๆ อันเนี้ยได้มาในราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาทเองนะ ทุกคนยังได้ขนาดนี้อะ ทุกคนดู เราก็จะลงน้ำแค่นี้นะ แบบไม่ค่อยมีคนเลย และทุกคนดูเหมือนข้างหลังเขาจะมีสวนน้ำใหม่นะ แต่เราไม่เล่นดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นอันตราย นี่ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย